ข้อปวดเข่านิ้วล็อกระหว่างที่มันล็อกเนี่ยคือมันจะปวดปวดบางทีปวดร้องไห้อ่ะค่ะชื่อทิติรัตน์เปลี่ยนเพิ่มพูนนะคะค่ะคือพี่เองเป็นประธานชุมชนแข่งขันสามตําบลสุขศคดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีอ่าพ่ติอายุเท่าไหร่แล้วคะหกสิบแล้วค่ะคือมันถึงวัยเนาะปวดข้อปวดเข่ามันก็มีบ้างลูกนั่งไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อนค่ะและที่สําคัญคือเอ่อเริ่มรู้สึกว่านิ้วล็อก อ่าเริ่มมีอาการนิ้ว,าาวล็อกค่ะคเป็นยังไงคะพี่นิ้วล็อกเนี่ยนิ้วล็อกเนี่ยคือเวลาเรากำเนี่ยมันจะกำไม่สุดค่ะถึงพอเวลารเรากำสุดปุ๊บเนี่ยค่ะการที่เราจะยืดออกด้วยมือข้างเดียวเนี่ยมันไม่ได้มันต้องใช้อ,อีกมือหนึ่งมาง้างค่ะแล้วระหว่างที่มันล็อกเนี่ยคือมันจะปวดปวดบางทีปวดร้องไห้อะต้องเรียกลูก<อ>มาช่วยช่วยง้าง อ๋อขนาดล็อกขนาดที่ว่าเอาออกเองไม่ได้โอ้อต้องให้ลูกมาช่วยงานแล้วก็เจ็บถึงขนาดร้องไห้เจ็บร้องไห้เลยแบบเมื่อก่อนนี้ที่คุณแม่เป็นนั้นเราอย่างว่าคุณแม่แบบแม่เวอร์อ๋อเป,<ล>เป็นเองเลยรู้เลยเป็นเป็นเองเลยรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ,ๆบบเสียใจเสียใจที่เคยว่าคุณแม่ไว้โอเคนะคะก็ทีนี้อย่างนี้ค่ะแล้วทำไมพี่ติ๊กทึงได้ฐานดีบุญคะคุณนัชชาลีเนี่ยแนะนำค่ะ เขาบอกว่าพี่สาวเขาทานแล้วดีขึ้นที่เป็นปวดข้อเท้าปวดตรงข้อเท้าอนะไรงี uh huh. ดีขึ้นพี่ติ๊กรองสิเราเป็นคนที่แบบไม้ยอะไรมันจะดีแล้วก็ไม่อยากเชื่อเข้ามาให้ก็ทิ้งไว้ก่อนยังไม่กินค่ะอัน mm hmm. นี้มัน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 ปวดมากอะค่ะมันมันเป็นมันเป็นค่อนข้างเยอะแล้วคะเขาบอกว่าพี่ติ๊กกินเลยค่ะกินลองกินดูลองกินดู uh huh. ถ้าไม่เชื่อก็ลองกินดูแล้วหลังจากทานไปเป็นยังไงคะ ทานไปแล้วรู้ส <coaching odel an> ึกว่าเฮ้ยมันหายไปได้ยังไงอ่ะหายไปตอนไหนไม่รู้อ่หายไปตอนไหนไม่รู้ลองแรกเป็นยังไงออลงแรกก็ฉีกสองแล้วก็ชงตามที่เขาบอกอ่ะนะค่ะชงกับน้ำอะไรชงกับน้ําเย็นอะชงกับน้าเย็นค่ะก็บอกชงกับน้ําเย็นแล้วก็เราก็ชงก่อนกลิ่นมันแบบมันฟู่มันขึ้นมาแล้วมันสดชื่นนะเนาะอากลิ่นมันสดชื่นก็ดื่มง่ายคือทานไปได้สักสองวันสามวันอ่ะการที่ เหยียดเท้าแล้วดันข้อเท้าขึ้นมาเนี่ยอาการกบแกลบมันมันหายไปมันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะขับรถได้นานขึ้นขับรถได้นานขึ้นแล้วอาการที่นิ้วล็อกนี่แหละค่ะนิ้วล็อกรู้สึกว่าเอ้ยทําไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันมันเวลามันกำแล้วมันล็อกแล้วมันไม่ปวดอ่ามันก็คงยังล็อกอยู่แต่มันไม่ปวดมันไม่ปวดมันไม่ปวดแล้วทานนานแค่ไหนมันถึงหายล็อกอะคะพี่ทานไปสองกล่อง สองกล่องเพียงแค่สองกล่องเท่านั้นเองอาการที่มันเคยล็อกมันไม่ล็อกแล้วค่ะอเพียงแค่สองกล่องวิ่เรียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะแล้วขอบคุณขอบคุณดีบุลขอบคุณดีบุลแล้วรู้สึกประทับใจกับดีบุญมากๆเลยใช่ค่ะมีอะไรฝากเพื่อนๆเราไหมคะที่เขามีอาการเหมือนเราแล้วอยากจะแนะนําเขายังไงอะคะพี่คือพี่ติ๊กเองอนะคะก็อยากแนะนําเพื่อนๆให้ให้ลองพิสูจน ให้ลองพิสูจน์นะ,ะบอกไปก็อาจจะไม่เชื่อเรายังไงคือเราก็ต้อง,องทาน,อนเองลองกินเอง,เองสัมผัสกับตัวเองซึ่งตัวติเองเนี่ยก็คือทานแล้วมันได้ผลมันได้ผลจริงๆตรงจุดนี้ค่ะเนาะโอเคค่ะนะคะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะของผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูญชนิดผงนะคะแล้วเห็นผลนะคะกับตัวเองคือเป็นอาการนิ้วร็อกนะคะทานเพียงแค่สองส,สองกล่องเท่านั้นเองนะคะก็รู้สึก อาการนิ้วล็อกเนี่ยหายไปนะคะส่วนข้อเข่าแล้วก็ข้อเท้านะคะที่เคยมีเสียงดังก็แก๊กเนี่ยทานเพียงแค่สองสาวันแรกก็ดีขึ้นมากๆแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะให้ทุกท่านนะคะมาชมพิติ๊กนะคะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนให้ดูด้วยนะคะดูกันเลยว่าเราทานกันจริงๆพิติกทานจริงๆนะคะอันนี้คือถ้าสังเกตดูกล่องเราจะเป็นซีลอยู่นะคะแล้วก็จะแกะง่ายมากๆเลยนะคะนะคะอันนี้ค่ะ โอเคแกะออกมานะคะด้านในก็จะมีทั้งหมดอยู่ห้าซองนะคะแล้วก็ใส่น้ำประมาณนี้ค่ะนะคะน้ำประมาณแค่ครึ่งแก้วเท่านั้นเองนะคะน้ำก็จะออกสีเหลืองๆคงจะเป็นสีเหลืองๆนะคะก็จะหอมหอมหอมค่ะละลายน้ำง่ายค่ะแล้วก็ทานง่ายนะคะอ่าหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นไงคะอร่อย,ออยนะคะแล้วดีต่อสุขภาพด้วยนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยตอบโจทย์จริงๆนะคะสําหรับผู้ที่มีอาการปวดเมื่อยตามข้อนะคะข้อเสื่อมนะคะอาการนิ้วล็อกเนาะอาการปวดหลังนะคะปวดคอบาไหลนะคะกระดูกทับเส้นนะคะทานดีบูลได้เลยะคะ่ะในช่วง